แต่รอบนี้พอภูมิใจไทยนะครับครองเสียงข้างมากเกือบ200และแน่นอนว่ากล้าทำพรรคสีเขียวมาแน่นะครับแล้วเขาก็ร่วมกันเป็นรัฐบาลชัดเจนตั้งแต่ตอนรัฐบาลสั้นๆในชุดที่ตอนนี้ยังรักษาการอยู่หลายคนก็เลยมองว่านโยบายหลายอย่างที่เขาหาเสียงไว้แม้ว่าจะว้าวบ้างไม่ว้าวบ้างแต่มันจะไปต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ครับในทางการลงทุนในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนักลงทุนชอบเพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าความชัดเจนความชัดเจนหรือว่า clarity เนี่ยนะครับมันทำให้ ตลาดทุนตอบรับค่อนข้างสวยครับค่าเงินบาทก็แข็งขึ้นทันทีเมื่อวานนี้เป็น31บาท45สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนักกลยุทธ์จาก Wells Fargo เนี่ยบอกเลยว่าชัยชนะของคู่รัฐบาลเดิมทำให้ความเสี่ยงเรื่องความวุ่นวายทางการเมืองลดฮวบลงไปพอมันชัดเจนเสถียรภาพเกิดขึ้นเงินก็พร้อมจะไหล fund flow ก็พร้อมจะไหลเข้ามานะครับหรือว่าจาก Citigroup นักวิเคราะห์ก็บอกว่าหุ้นไทยนะตอนนี้ target เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าปีนี้ 1,450 จุดเนี่ยเห็นแน่ๆนะครับนี่คือค่ายใหญ่ที่วิเคราะห์เกมขาดแต่ยังคงวิเคราะห์แบบเอาตรงๆนะ moderate หรือหลายคนบอกว่ายัง conservative คือไม่ไปไกลถึง 1,500 จุด แต่ว่านักวิเคราะห์นะครับบางสถาบันไปถึง 1,500 จุดแล้วในต่างประเทศแล้วตอนนี้จับตาดูครับเพราะว่าอย่าง Citi หรือ Wells Fargo เนี่ยนะครับมองว่ายังไงซักเก้าอี้เกรด A ก็น่าจะอยู่กับภูมิใจไทยต่ออย่างพาณิชย์คุณสุปจีน่าจะไปต่อคลังคุณเอกนิติน่าจะไปต่อคมนาคมคุณพิพัฒน์น่าจะไปต่อแบบนี้มันก็จะลดความเสี่ยงเรื่องนโยบายที่นะครับไม่ต่อเนื่องในขณะที่ นโยบายประชานิยมแบบหว่านเงินระยะสั้นก็อาจจะยังมีบ้างนะครับแต่อย่างน้อยๆมันก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงหนึ่งและหลังจากนั้นก็ไปลุ้นกันในเรื่องของนโยบายที่เพิ่มขีดความสามารถในระยะยาวเห็นไหมครับตอนนี้หลายคนตั้งเป้าว่าปีนี้ตลาดหุ้นไทยจะเจอ 1,450 จุดแน่เราคิดถึงตัวเลขนี้เราคิดถึงตัวเลขระดับ 1,500 จุดนะซึ่งก็อาจจะมีความหวังกันส่วน 1,800 จุดที่เคยทำได้ในอดีตเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ก็หรือว่าก่อนโควิดผมจำไม่ได้แล้วปีไหนก็อาจจะต้องรอกันยาวๆนะครับทีนี้ดูต่อว่าแล้วกลุ่มไหนได้ประโยชน์ที่สุดที่เป็น the winners จากผลที่ออกมานะครับว่าชนะกันถล่มทลายแบบนี้ภูมิใจไทยรัฐบาลแน่นอนความต่อเนื่องมาแน่นอน บางสถาบันเนี่ยเขามองว่านะครับผลลัพธ์แบบนี้ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นมิตรต่อตลาดทุนที่สุดครับอย่างกรุงไทย global market เนี่ยเขาบอกแล้วว่า ผลลัพธ์แบบนี้มันเป็นแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับทีมเศรษฐกิจเดิมทำงานต่อไม่ต้องรื้อระบบไงงบประมาณการเบิกจ่ายโครงการอุดหนุนค่าครองชีพทุกอย่างเดินหน้าได้ทันทีไม่สะดุดกลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์เต็มๆก็คือกลุ่มค้าปลีกกลุ่มขนส่งและกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งเดี๋ยวจะมีบทวิเคราะห์ของทางทีม Research Liberator ออกมามีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ละเอียดกว่าทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือดอกเบี้ยปีนี้ครับดอกเบี้ยจะไปในแนวไหนเชื่อไหมครับว่าทาง นักเศรษฐศาสตร์ของ OCBC เนี่ยมองว่าถ้ารัฐบาลมีเสถียรภาพแบบนี้ใช้นโยบายการคลังเชิงรุกแก้ไขปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจได้มากขึ้นเผลอๆแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยไม่จำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับดอกเบี้ยนโยบายที่หลายคนบอกว่า ยังพอมีรูมให้ลดลงได้อีก 0.25% นะแล้วพอไปแตะ 1% แล้วดูต่อมีโอกาสที่ปีนี้ 2026 จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ประมาณนี้นะครับ 1.25 ยาวๆ ส่วนบอนด์ยิลด์นะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย10 ปีอาจจะขยับขึ้นเล็กน้อยสะท้อนการใช้จ่ายภาครัฐที่เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่อย่าคิดว่านะครับ เสถียรภาพเริ่มมาความต่อเนื่องนโยบายเริ่มมาแล้วสุดท้ายจะไม่มีความเสี่ยงนะครับอย่าเพิ่งโลกสวยเกินไปเพราะว่านักวิเคราะห์จากบางสถาบันก็เตือนว่าค่าเงินบาทอาจจะแข็งและแข็งเกินไปสุดท้ายก็จะเหมือนปัญหาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันสวนกระแสเงินที่ไหลเข้าคนยังคงเก็งกำไรทองสุดท้ายมันอาจจะทำร้ายภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกได้ นะครับอย่างเวลฟาโก้เนี่ยย้ำเลยว่าระยะกลางต้องจับตาดูเฟดว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับจะปรับลดดอกเบี้ยไหมเพราะของเขายังมีรูมให้ปรับลดได้แล้วผู้ว่าเฟดคนใหม่อย่างเควินวอชเข้ามาจะยังทำอยากจะคงดอกเบี้ยไว้ไหมอันนี้ต้องจับตารวมถึงเศรษฐกิจจีนก็ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางหลักของโลก